สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอครับ เดินเส้นทางไหนพวกมึงก็ไม่มีทางรอด หลายพรรคที่เข้ามาเสนอและอ้อนวอนพรรคส้มเพื่อจะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ เชื่อว่าจะพากันหนีกันหมดเพราะมองยังไงพรรคส้มก็ต้องยื่นเงื่อนไขการแก้รัฐธรรมนูญต้องแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วย และมันก็คือเผือกร้อนที่ทุกพรรคไม่อยากเข้าไปแตะมาตรานี้อย่างแน่นอน เพราะมันไม่ได้มีประโยชน์ทางด้านบริหารประเทศอะไรเลยแต่มันจะกลายเป็นยาพิษย้อนกลับมาทำลายพรรคการเมืองตนเองให้สูญพันธุ์ไปได้ แน่นอนว่าพรรคเพื่อไทยยอมทำตามและจะเป็นพรรคเดียวยอมเสี่ยงตายเพราะเจ้านายใหญ่กำลังหลังพิงฝาและใกล้จะจมน้ำตาย แต่เชื่อว่าจะมีลูกพรรคจำนวนมากที่เป็นสสเพื่อไทยที่ดูแลโซนภาคอีสานจะเริ่มพากันถอนตัวออกจากพรรคเพื่อไทยเพราะกระแสความนิยมในภาคอีสานต่อตระกูลชินแทบหายไปกันหมดต่อพฤติกรรมของแพทองธารและภูมิธรรมที่เข้าข้างเขมรที่เป็นศัตรูของชาติอย่างชัดเจน และหลายคนในภาคอีสานต่างออกมาแสดงความยินดีที่แพทองธารถูกศาลรัฐธรรมนูญมีมติว่าผิดจริยธรรมร้ายแรง และอนาคตของตระกูลชินในทางการเมืองก็ค่อยๆริบหรี่ลงและอีกไม่นานเชื่อว่าคดีของทักษิณอาจจะถูกพิพากษาให้ติดคุกมีโอกาสสูงมากที่ตระกูลชินอาจเลือกที่จะวางมือในเรื่องการเมืองเพื่อเป็นข้อต่อรองให้ตระกูลตนเองรอดจากการติดคุก แล้วสภาพของนักการเมืองแบบนี้จะไปยังไงต่อ ด้วยเงื่อนไขของพรรคสีส้มที่ต้องการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองสุดท้ายก็จะกลายเป็นพรรคการเมืองที่สร้างปัญหาให้กับทุกพรรคและกลายเป็นแกะดำที่มันจะย้อนกลับมาทำลายพรรคของตนเองแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ และในที่สุดพรรคส้มจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆที่ไม่สามารถควบคุมลูกพรรคของตนเองได้อีกต่อไป เพราะไม่มีใครต้องการเห็นรัฐบาลพระราชทาน สุดท้ายแล้วคือหวยจะมาลงที่ลุงตู่เพื่อให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีชั่วคราวจะได้ยุบสภาได้และยังเปิดโอกาสให้หลายพรรคได้แก้ตัวในการเลือกตั้งครั้งใหม่ได้โดยไม่ต้องไปสนใจเงื่อนไขของพรรคสีส้ม แต่เชื่อว่าลุงตู่จะไม่รับเพราะมองมุมไหนก็มีแต่การเปลืองตัวเหมือนลงเรือพายเรือให้โจรนั่งรอขึ้นเป็นนายกพระราชทานยังจะดูดีกว่า สภาวะในปัจจุบันมีหลายพรรคต้องการดีดตัวเลขเพื่อเห็นแก่ผลประโยชน์ส่วนตัวกันหมด ถ้าอนุทินอยากเป็นนายกรัฐมนตรีต้องจ่ายในราคาแพง ต้องให้กระทรวงสำคัญกับพรรคต่างๆอย่างยุติธรรม แต่ก็สุ่มเสี่ยงมากกับการลงทุนมหาศาล แค่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเพียงแค่หนึ่งปีครึ่ง โดยเฉพาะค่าตัวของสสพรรคเล็กพรรคน้อย และสสงูเห่าจากพรรคเพื่อไทยและพรรคส้ม ที่จะการันตีว่าจะไม่หักหลัง เพราะนอกจากจะโหวตเสียงให้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว แต่ยังต้องมาลุ้นระทึกหากมีการยื่นญัตติเร่งด่วนอภิปรายไม่ไว้วางใจนายอนุทิน ต่อคดีการฮั้วสวและคดีเขากระโดง สสงูเห่าเหล่านี้ยังจะคงไว้ใจได้อยู่หรือไม่ ว่าจะยังคงยกมือสนับสนุนอยู่ต่อไป แถมมีโอกาสสูงมากอาจจะต้องถูกเอาคืนจากพรรคเพื่อไทยและพรรคส้ม ที่จะยื่นเรื่องการผิดจริยธรรมร้ายแรงต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพราะอย่าลืมว่าหลักฐานชิ้นสำคัญทั้งหมดอยู่ในมือพรรคเพื่อไทย แบบนี้จะไปยังไงต่อดีล่ะ เราอาจจะได้เห็นภาพอุจจาตาของทักษิณยอมหมอบไพ่หนึ่งใบ เปลี่ยนขั้วมาสนับสนุนนายอนุทินให้เป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อแลกกับดิวปาหีไม่ต้องเข้าไปวุ่นวายเรื่องการฮั้วสวและคดีเขากระโดงต่อ และต้องยืดอายุของรัฐบาลไปให้ถึงหนึ่งปีครึ่ง เพื่อหาโอกาสแก้เกมทางการเมืองกันใหม่ ดีกว่าการได้นายกพระราชทาน และหากเกมยืดเยื้อนานวันเข้า ทหารประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศแน่ ยอมก้มหัวให้อนุทิน แต่ยังได้อยู่ร่วมในรัฐบาล ยังมีโอกาสใช้งบประมาณมาเพื่อแก้เกมการเมืองรอบใหม่ และไม่ต้องเสี่ยงกับเกมแก้รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ของพรรคส้ม แถมยังไม่ถูกโจมตีจากพวกม็อบที่ไม่ได้สนับสนุนให้นายชัยเกษมขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี นี่คือหมากและโอกาสสุดท้ายของทักษิณที่ยังมีโอกาสใช้ทรัพย์สินของตัวเองมาสร้างอำนาจขึ้นมาใหม่ในอนาคต เพราะเลือกตั้งครั้งหน้าหันไปทางไหนก็มีแต่พรรคห่วยแตกกันทั้งนั้น ที่เป็นบาปเวรของประชาชนที่จำใจเลือกหยิบขี้มาบริหารให้ประเทศของตนเองแบบขมขื่นใจ เว้นแต่ว่าถ้าทักษิณถูกศาลพิพากษาให้ติดคุก ทุกอย่างจบเลย การเมืองจะกลับมาดีขึ้นอย่างแน่นอน เดชา นฤนาถ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ